สดุดี สามสิบห้า ยี่สิบเจ็ด บอกว่าขอให้บรรดาผู้ที่เห็นชอบในชัยชนะของข้าพระองค์โห่ร้องและยินดีและกล่าวเสมอว่าพระยาเวห์นั้นยิ่งใหญ่พระองค์ผู้พอพระทัยในความบริบูรณ์สมบูรณ์พูนสุขของผู้รับใช้ของพระองค์เป็นสิ่งที่น่าสนใจว่าผู้เชื่อควรจะพูดอย่างนี้อยู่เรื่อยๆว่าขอให้พระเจ้าได้รับการยกย่องพระองค์ผู้พอพระทัยในการทำให้ข้าพเจ้ามั่งคั่งร่ำรวยท่านอาจจะคิดว่าพูดยกย่องพระเจ้าและอวยพรตนเองครั้งหรือสองครั้งก็พอคำพูดของท่านมีฤทธิ์อำนาจจะใช้เวลาทั้งวันพูดแต่ปัญหาว่ามันใหญ่ขนาดไหนอาการปวดหลังของท่านอาจจะไม่หยุดปวดแทนที่จะทำเช่นนั้นให้ท่านพูดว่าขอให้พระเจ้าได้รับการยกย่องพระองค์ผู้พอพระทัยในการทำให้ข้าพเจ้าหายดีผู้ทรงพอพระทัยในการให้อภัยข้าพเจ้าและทำให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะและมีความยิ่งใหญ่ในชีวิตให้เราประกาศความแสนดีของพระเจ้าบนชีวิตของเราอยู่เสมอเราควรจะใช้เวลาในการประกาศความแสนดีของพระเจ้าเหนือชีวิตของเราหรือเปล่าท่านพูดชัยชนะเหนืออนาคตของท่านหรือเปล่ามันไม่เพียงพอที่จะพูดอย่างนี้นานๆครั้งมันควรจะกลายเป็นนิสัยที่เราจะประกาศสิ่งนี้ตลอดทั้งวันเราควรจะประกาศว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ได้รับพระพรข้าพเจ้าเข้มแข็งข้าพเจ้ามีสุขภาพแข็งแรงเวลาที่ข้าพเจ้าตื่นขึ้นในยามเช้าเราควรจะพูดว่าข้าพเจ้าได้รับสิ่งดีจากพระเจ้าข้าขอขอบพระคุณพระองค์ถึงสำหรับสิ่งดีที่จะเกิดกับข้าพเจ้าในวันนี้ขอบคุณที่ความโปรดปรานของพระองค์อยู่ล้อมรอบข้าพเจ้าพระพรกำลังติดตามข้าพเจ้าและการทรงสถิตของพระองค์อยู่ในชีวิตของข้าพเจ้ายิ่งใหญ่กว่าปัญหาที่อยู่ในโลกที่ต่อต้านข้าพเจ้าคำพูดสารภาพด้วยความเชื่ออวยพรตนเองจะนำชีวิตเราไปในทิศทางที่ถูกต้องให้เราร่วมใจอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์พอพระทัยในการจัดสรรหาทุกสิ่งสำหรับความเป็นอยู่ที่ดีของพวกเราความเจริญรุ่งเรืองสุขภาพที่ดีขอบพระคุณพระองค์ที่ข้าพระองค์สามารถดำเนินชีวิตตามการคาดหวังถึงสิ่งดีที่ยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นในแต่ละวันทุกๆวันเราเชื่อว่าพระองค์ทรงอยู่ฝ่ายพวกเราฝ่ายข้าพระองค์และล้อมรอบพวกเราหรือข้าพระองค์ด้วยความโปรดปรานในนามพระเยซูเอเมนสรรเสริญพระเจ้า